สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Server Hypixel อันนี้มันเป็น map ไม่ใช่ Mini game Blocking Dead Blocking Dead ใช่ ไม่ใช่ Walking Dead แต่เป็น Blocking Dead ว้าวสุดยอดไปเลย อีก11นาทีเกมก็จะเริ่มแล้ว เราตัดไปตอนเกมก็จะเริ่มเลยละกัน เฮ้ย เจอพ่อหนุ่มหัวนี่อีกแล้ว หัว ใส่ผ้าคลุมวันนี้วันนี้ลาวันนี้ วันนี้ลาด้วย ไหนวะ สวัสดี ไหนวะ เฮ้ย นาย เฮ้ย แสงอุบาทหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ คิดว่าแสงอุบาท เฮ้ย นาย นาย เราก่อนสิ เวลาก็จะเริ่มแล้วนะ เฮ้ย นาย เร็ว สวัสดี อ้าว เกมเริ่มซะแล้ว อ๋อ ปกติ ปกติ เจ็บปกติอยู่แล้วคุณผู้ชม มันเข้ามาแล้วมันก็โดน damage มันปกติ มันปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวหาทางออกก่อน <laughs> ทำไมมัน ผมเกิดมาทุกรอบที่ผมเล่น ผมเล่นมาหลายตาแล้วเกิดแต่ในป่าดงดิบนี่แหละ สวัสดีนาย ผู้หญิงนะ สวัสดีค่ะ เสียง โอ้ เฮ้ย ขโมยของ ขโมยของ ขอของนะครับ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย เอามานี่ เฮ้ย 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 เอาไปทานอีก เฮ้ย ไปก็ได้ ไป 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 ไปหา เฮ้ย ซอมบี้ หวัดดี หวัดดี ซอมบี้ ตายซะ เฮ้ ได้หก พอยต์ นี่คือน่าจะเป็นเครื่องบินที่พวกผมตกลงมาแล้วก็ตาย ไม่ตาย ไหนว่าซอมบี้ เฮ้ย ผมหมายถึงแค่ตกลงมาแล้วก็โดนเจ็บอ่ะ ผมไม่ได้ตาย เฮ้ย เฮ้ย เข้าไม่ได้ ผมจะบอกนะ พอผมเล่นมันหลายตาแล้วคือ เดี๋ยวชื่อ อ๋อ ถ้าเว็บหลังๆมาแบบหลายๆคนอ่ะ คนตายมันเหลือคนน้อยๆ นั่นแหละ มันจะเป็นแบบโคตรยากเลย ไม่รู้คุณเคยเล่นหรือเปล่า ผมอยากบอกอ่ะ ไม่ต้องบอกหรอก จะโคตรยากเลย มันจะแบบ จะว่ายังไงดีอ่ะ คือซอมบี้มันแบบว่าเถื่อนมากเลย ดิบเถื่อนอ่ะ ซอมบี้โหดชิบหาย ซอมบี้เยอะโคตรๆเลยอ่ะ จริงจริงจริง ไปปรับนี้ดีกว่า ไม่ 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 ว่าจะปรับให้มัน เฮ้ย ซอมบี้ หวัดดี หวัดดี เด็ก เด็กน้อย ตายซะ ตายให้หมด ตาย ตายให้หมด ตายให้หมด ตาย เองด้วย แล้วก็เองอีกหนึ่ง อุ้ย อ้าว please เฮ้ย นายช่วยฉันด้วยสิ ไม่ อ้าว เฮ้ย วิ่งหนีไปแล้ว เอ้ยไม่มีน้ำใจการเป็นคนเลย เอ้ยซอมบี้ เยอะจังเลย ไอ้ตรงนี้ผมอยากรู้มันเข้าเหมือนจะเข้าได้แต่เข้าไม่ได้แม่งกินข้าวเนี่ยคุณผู้ชมอย่าให้มันตายนะ ต้องเอ้ยไม่อย่าให้หลอดอาหารหมดหลอดอาหารหมดนี่ชิบหายเลย ที่ผมบอกชิบหายก็คือ คุณจะหัวใจดำแล้วก็ ทีละนิด เลื่อนลดทีละนิด ต้องหาอาหารด้วยอย่าเล่นชิวๆนะไม่มันก็เล่นปกติก็ไม่ชิวอยู่แล้วแหละ เฮ้ยต้องหาอาหารด้วย ลาล่าลาล่าอันนี้โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย ฮอตวอร์ดฮอตวอร์ด เอ้ย กล่องล็อก ข้างบนเรามีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมีกล่องอยู่ ล็อกอีกแล้ว เฮ้ยซอมบี้ปึ้งอ้าวล่างหัว หัวแตกเฮ้ย ปังหัวแตก ไปเลยเฮ้ยตรงนี้มีห้องอะไร อ่าน นก ช่างมัน เอ้ยวันเอ้ยขอขอบคุณครับเอาของมาเยอะๆเลย เอ้ยซอมบี้หวัดดีนี่แน่หัวแตกปะ นี่แน่ เอ้ย เฮ้ยนาย เนี่ยคือมันจะอื่นมากเลยคุณผู้ชมเว็บหลังๆอ่ะซอมบี้แบบ มันเอาเลือดมาจากไหนก็ไม่รู้อะเยอะแยะเลยอื่นมากมาก อ้าวว้าวอื่นมากเลย อื่นแบบโคตรถึก ตายซะ เอ้ยซอมบี้เอ้ยนายข้างหลังนี่แน่ฉันแบบไม่ให้นายฆ่าเพื่อนฉันหรอกถึงจะไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมกันต้องทีมเวิร์กกันไว้อ้าวว้าวว้าว ว้าว ช่วยผมด้วยผมโดนซอมบี้ไล่เฮ้ยเด็กเวร อ้าว นี่แน่ นี่แน่ ยิงตายแม่งเลยนาย เฮ้ยใช้ไว้ตอนสำคัญจริงดีกว่า เลือดมันหายาก นี่แน่หัวแตกไปเลยซะหัวแตกไปเลยซะ เฮ้ยนั่นไงหีบหีบหีบ ปึ๊บ เออเจ๋งปืนอย่างเยอะเลย อ๋อ เฮ้ย รีบต้องรีบเก็บเก็บเออ สวย ต้องมีหีบฟ้าไม่มีไม่มีเฮ้ยเชี่ยมาจากไหนวะข้างหน้าเยอะแยะไอเวนเอ้ยไอ้ แม่งเอ้ยเหลือเลือดครึ่งหัวใจ ไม่ เออ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วจะตาย ว้าวจะตาย จะตาย เฮ้ย โคตรมาจากไหนกันเยอะแยะวะโผล่มาจากไหนกันเยอะแยะก็ไม่รู้ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี อย่าเข้ามาใกล้ฉัน เชี่ยตัวเล็กมาเอาตัวเล็กมาวิ่งหนีเลยไม่อยู่แล้วคุณผู้หญิงรอผมก่อน ถึงจะไม่รู้เธอเป็นใคร เอ้ยรอผมก่อน โอ้เจ็บ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีค่ะทำไมเสียงคุณเปียกอ้าวไม่รู้ค่ะอ้าวไม่รู้อีก เดี๋ยวผมช่วยเฮ้ยนายนายนายเฮ้ยนายเป็นซอมบี้ เอ้ยไม่นะนาย เอ้ยเวฟใกล้หมดแล้ว ช็อตกันไปแม่งเลยปึ้ง ปุ๊บ ปุ๊บ ใช่ช็อตกันปะวะ น่าจะอ๋อ เอ้ยคุณ อยู่ด้วยกันนะ เฮ้ยคุณ เย้ เย้เรารอดแล้ว easy มากเลย เย้เย้แบ่งไก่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 เลี้ยงฉลองแบ่งไก่เลี้ยงฉลองวู้ฮู้วู้ฮู้ ว้าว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 แบ่งไก่เอ้ย ทิ้งของเลี้ยงชยอยยังเสียเกียสือทุยเลี้ยงสลอย เชี่ยพูดมั่วละเลี้ยงสยองเลี้ยงใสเลี้ยง เลี้ยงสยอง เลี้ยงส เลี้ยงฉลอง กว่าจะพูดถูกเอ้ย เชี่ยไม่มีลูกกระสุน อีก2 นาที ใครก็ได้ครับขอลูกกระสุนหน่อยครับผมคิดว่าเว็บมันหมดอ่ะ มันยังไม่หมด เดี๋ยวเป็นหน่วยซุ่มยิงระยะไกลก็ได้มาเลย มาเลยมาเลยไม่ต้องซุ่มยิงหรอก thank you ครับ ยำยำยำอ่ะ ผมให้น่องไก่ ถึงมันผมจะไม่ ผมไม่มีอะไรแล้ว ผมจะไม่อุทิศชีวิตให้ซอมบี้ไม่ จะ อยู่พวกคุณ เออไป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  ไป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  เออถ้ามันมีการยิงโดนกันเอ้ยเอ้ยไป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  อ้าว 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 อ้าวเฮ้ยนี่แหละผมบอกที่มันจะโหดโหดอ่ะ ตายเลย บ้าเอ้ยต้องดูตกตัวเองค่ะเพื่อน ไม่ โอ้โห ต้องดูตกตัวเองฆ่าเพื่อนอ่ะ แล้วมันไม่ โอ้โห แม่งเอ้ย ไหนโอ้โหคุณผู้หญิงมานะคลิกคลิกคลิกกี้คลิกกี้เป็นซอมบี้แล้ว แล้วก็เราอยู่ไหนวะ ผมหาตัวเองไม่เจอเอ้ย นี่ใคร อ่ะมันอ่านว่าอะไรวะ เออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เออ เอ้ย โอ้โห ไม่นะไม่ โอ้ไม่มีใครชนะเลยใครได้อันดับหนึ่งวะ เออใครวะ เออก็ไม่รู้สิ โอ้โถเอ้ย เออวาร์ปกับบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้อะไรแล้ว โอ้อีกตาดีกว่าอีกตาอีกตามันดีสนุกดี ไอ้รอบก่อนอ่ะผมคิดว่ามันเกมมันจบแล้วไงเลยผมคิดว่าโอ้โหชิวแค่นั้นไม่น่าจะประมาทเลยประมาทปุ๊บ เรียบร้อยฮะไม่มีปืนไม่มีอาวุธใช่ไหมนาย ไหนวันนี้ล่ะนายเทพ ใช่แล้วใช่แล้วล่ะ เฮ้ยเป็นเพื่อนวันนี้ลาดีกว่า โอ้ นายจะเป็นเพื่อนกับฉันเหรอใช่ฉันจะเป็นเพื่อนกับนายได้ไหมได้สิ โอ้โอเคโอเคได้ได้ได้จับมือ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  ถึงจะจับไม่ได้จริงๆก็เถอะจับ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 โอเคโอเคจับมือจับมือ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะนายวานิลาเราไม่ได้อ่านชื่อนาย พิสทอลพิทอล อ๋อ คอยดูนะมันก็เจ็บ เชื่อผมนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ติดบั๊กอีกแล้ว โอ้โหไม่ อ้าวคิดว่าซอมบี้ ไอ้บ้าคนนี่หว่า เอ้ยเข้าไปในตัวเมืองดีกว่า ตัวเมืองที่มีแต่คนบ้าคลั่ง ใช่ตัวเมืองที่มีแต่คนบ้าคลั่ง เฮ้ยมีหอนาฬิกา เฮ้ยตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เออว่ะเฮ้ยใช่ใช่ใช่หวังว่าจะยังไม่มีใครไม่นะ ไม่ อ้าวล็อกซะงั้น เฮ้ยโอ้ยโอ้ล็อกหมดเลย เอ้ยไปซอมบี้ ยำยำ เชี่ยซอมบี้ อ่ะ ตายซะซอมบี้ แล้วเอ้ยในโรงนา มันจำได้มีหีบอยู่ มั้ง เฮ้ยมีซอมบี้อยู่หนึ่งตัว ฮะหีบอยู่ไหนเอ่ย ไม่เอ้ยนั่นไงหีบ อึ๊บ เอามาอึ๊บปุ๊บเรียบร้อยฮะ เอามาเอามาให้หมด เหมายก โรงนาใช่โรงอ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย เย้ ซอมบี้มาจากไหนวะ เยอะๆเลย นายระวังนะฉันเอาไปแล้ว รถซอมบี้นะมันมาจากไหนไม่รู้เยอะเลยเต็มโรงนาเลยฉันไม่กลัวหรอกเหรอ เอา เฮ้ยไม่กลัวทำไมฉันก็ไม่กลัวเหมือนกัน ฉันแค่ พูดเฉยๆ มีอะไรอยู่ในกล่องนี้ โอ้โหล็อกนี่หว่า แล้วในนี้มีหีบด้วยโบสถ์ สวัสดี สวัสดี ทำไมเสียงใครหาแล้วโอ้ ไม่รู้เหมือนกัน พูดคนเดียวด้วยแฮะ นี่ ล็อก ตรงนี้ล่ะล็อก สุสาน อันนี้เป็น สุสานของใครเนี่ยเพิ่มใส่ก่อน เมเกเลเมนทาโร่ทารี เฮ เฮียลีสช่างแม่งอ่านไม่ออก เพิ่ม ลดแสงไป50เท่าเดิมแบบมาตรฐานเลย จะได้คงความหลอนไว้ได้นะจ๊ะไม่หลอนวะ นั่นดี ฮัลโหลสวัสดีในนี้สวัสดีในนี้มีอะไรไหมเอ้ย ของใครเนี่ยนายไหนวะ นายไหนก็ช่างเถอะขอบใจสำหรับของนะฉันจะ เอ้ย เราจะช่วยเองอย่าเฮ้ย อย่าโอ้ยโอ้ยเยอะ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  เยอะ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  เยอะเยอะไม่น่าเลยไม่น่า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 กูตายเออไม่เอ้ยไม่น่าเลยโอ้ยอีก2 นาทีเอง เฮ้ยไป เอาถ้างั้น บินไม่ได้ด้วยอ๋อ โอเคบินได้ละ เอ้ยออกไปข้างนอกก่อนข้างในมันแคบเกิน ออกไปข้างนอกก่อนข้างในมันแคบเกิน ตรงนี้ใช่ไหมทางออกไปข้างนอกน่ะ โอ้โหเป็นไผ่เลยเอาถ้างั้นคลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้แหละนะคุณผู้ชมงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ลาก่อนนะจ๊ะ เฮ้ๆ